โอเค พี่นนท์จะสะกดคำว่าอะไรให้แม่ฟังนะครับ
ตาใบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้แม่แม่เราพูดเริ่มได้
เออ อ๋อ เริ่มได้ อ่ะ เอาเลย
บอไม้ไม้ทับถม
อืม
สระอึ
สระอึอืม
สระอึเหม็นไหม
อืมนนท์ว่าอึเหม็นไหมอ่ะ
เหม็น
โอเค สะกดต่อ สะกดต่อ สระอึเรียบร้อยละ ตัวอะไรอีก
มันอะไรต้องไม่รู้
ไม่โทร ไม่โทร อันนี้ไม่โทรหรอก
ไม่ถูก
อ่า ตัวไหนต่อ
ก็ไก
โอเค
่
ตัวอะไรอีก
อ๋อดูแต่ต้องอย่างช้าๆนี่
อืม โอเค
โซโซ
โอเค ข้างบนโซโซ่คือไม้
ไม่นะ
ไม้เอก ไม้เอก
พี่นนท์จะพูดติดไม่เอง
อืม โอเค โอเค
เดี๋ยวพี่นนท์
เอาเลย เอาเลย
จะโกรธ
ตัวต่อไปเลยลูก
สาระ
เออสระอา โอเค ข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่างยาวมากเลย
เอาว่าอะไรอันนี้ยาวไหม
ยาวครับ อ่ะสะกดเลย
ยาวสองตัว กินน้ำ กินน้ำมูกก่อนนะ วันนี้พี่นนท์เป็นน้ำเป็นไม่สบาย ต้องกินยา
อืม ต้องกินยา อืม
เสร็จแล้วก็ปลุกด้วยนะ
ครับ อ่าเร็ว ตัวข้างล่างให้สะกดให้แม่หน่อย
ขอไข่
โอเค
สระอ
โอีเค ไม้โท
ไม่โท
อ่า โอเค อะไรอีกครับ
สระยาว
สระโอ ไม่ใช่สระยาว
สระ
โอ ตัวอะไรอีกครับ
โมหมา
โอเค แล้วอะไรเหมือนกันเลย
สระโอ
ใช่ ตัวสุดท้ายตัวลาย
ไม่ใช่สระยา
อืม ไม่ใช่ อ่ะ ตัวสุดท้าย
หอหีบ
อ่านว่าไหนสะกดสิครับ
สระเอ
โอเค
ปลอปลา
โอเค
ไม่หานักลา
ไม้จัตวาครับ
ไม่ตัดละวา
โอเค
ออ่าน
ครับ โอเค ตัวอะไรอีกลูก
สระเอ
โอเค อะไรอีก
โพ หอหีบ
โอเค แล้วก็ตัวอะไรต่อ
ลอลิน
โอเค
ออ่าน
โอเค ข้างล่าง ข้างล่าง บรรทัดล่างอ่ะ
ขอไข่
โอเค
สระอี
โอเค แล้วก็
ไม่ไม่รู้
ไม้โท
ไม่โทร
อ่า แล้วก็
รอไก่
โอเค แล้วก็
ลอลิน
โอเค ไม้หัน
ไม่หันอากาศ
โอเค
วอแหวน
อ่านว่า
เบอร์เหลือขี้กลัว
<laughs> เยี่ยมให้ตัวเองหน่อยสิ
เยี่ยม
เยี่ยมไหนยังไงนะ
เอาเยี่ยม
พี่นนท์จะมาบอกพันธุ์ไดโนเสาร์แม่ใช่ไหมครับ
ใช่
อ่ะ เดี๋ยวแม่ถามทีละตัวนะ อันนี้เขาบอกว่าบึกซ่าขี้โมโหเป็นพันธุ์อะไรลูก
เบอร์เหลือ
เดี๋ยวสิ บึกซ่าตัวแรกไงก็ถามบึกซ่าก่อน บึกซ่าขี้กลัวเป็นพันธุ์อะไร
ได้เจอลาทบ
ไตรเซอราทอป โอเค แล้วก็จี๊ดจ๊าดขี้ฉาล่ะ
บูซีเลเตอร์
วอร์ซีแรปเตอร์แล้วก็ติดตีขี้แยล่ะ
ดิโพดคัส
ดิโพโดคัสอ่ะเป๋อเหลอขี้กลัว
อะไรนะ
ส เต
ที่เราพูดสเตโตซอรัส
โอเค สเตโกซอรัสโอเค ปุ๊บปั๊บขี้งอน
ทีเร็กซ์
ทีเร็กซ์อ่ะนุ้งนิ้งขี้อายพันอะไร
โซโลฟัส
ไซโลโลฟัสเออไหนเยี่ยมให้ตัวเองหน่อยสิ